ตอนนั้นผมแพงตัวนี้ผมแพง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม
ออกต่อไป
อ่าเซียนนกเขาใหญ่ผู้ที่รัก
มันออกมันหยุดสี่มือนี่
และก็ชื่นชอบ อ่าการ
เขาหยุดมันสี่
เลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับเมื่อนี้นะครับทีมงานนกเขาใหญ่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมก็
กะว่าสิร้อยไปอยู่กับบ้านไม่ก็บ่ได้ไปเอาไป
ได้มีโอกาส มา อ่าเบิ่งนกนะครับในค่ายของอาจารย์กบ
มือแล้วมันเอา อันนี้บาน
อีกอ่าคลิปหนึ่งนะครับผมพอดี
เมื่อนั้น
อาจารย์เพิ่นว่าเฮ็ดพะเนียด
ไป พ่อไปตามดาว
อ่าทรงใหม่นะครับผม
เดียว มากกว่า
ค้อนบน
เมื่อ
ก็เลยอยากมาเบิ่งนะครับแล้วก็ มาเที่ยวนี้นะครับนกในค่ายของอาจารย์โอ้หลายครับบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนกก่อนเด้ครับมาจังค่อยอ่ามาคุยกับเพิ่นมาเบิ่งพะเนียดเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนกก่อน
ดีดีก็นึกเป็นได้เด็ก
นี่ นกในค่ายตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหลายเลยล่ะครับตอนนี้
ไม่อยากเอาไม่ มากับไม่อย่างของเขามาขอเอาให้เขา ไม่ดู
อืม
นี่เลย มันเป็นมันมันเป็นแกนมัน ก็เลย ไปเอาขึ้นมา
อ่ะนี่นะครับนกต่อเพิ่นเนาะ
เออแต่บ่เฮ็ดเขาเฮ็ดว่าแต่
ตัวนี้ครับ
เฮ็ดนี่
โอ้อาจารย์นกต่อคือจังเงินหัวแตกครับ มันเป็นจังได
มันบ่แตกเด้
ฮะ
บ่ได้แตก
บ่ได้แตกเอาเบิ่งคักๆกันนะ
บ่แตกนะ
โอ้แสดงว่า
มันพูดซื่อๆมันดิ้นตามกง
อ่ะ อ๋อมันจะแค่แน่เนาะ
เออ
แต่ว่าไปป่านี่ขันแน่นอน
ขันเบิดตาเสีย
ขันแน่นอน เอ่อ อันตัวดินนี่ดีนี่กับตัวดินบ่ดีนี่อันนิ่งๆนี่มันเป็นจังไดอาจารย์นกตัว ตัวตัวใดดีบัดนี้
ดีทุกตัว
ดีสู้ตัว
แต่ว่าว่าเพิ่นมักเล่นในดวนมันก็พี่แล้วบ่ ดิ้นพี่แล้ว
โอ้ ตัวดินนี่สิเด่นเลยโดนก็
โดนแม่น
อืม ตัวดินเพิ่นว่าเล่นได้โดนก็ตัวอันนิ่งๆนะครับนี่ ดินจงหัวแตก แต่ขึ้นต้นไม้นะคันดีนะครับ อ่า
ได้หลายอยู่เด้
นี่ครับมีหลายตัว
ก็เลย ซื้อซื้อมักซื้อติดดังก็ซื้อ
อันลูกนกก็มีบ่อาจารย์นั่น
แม่นไปเห็นนี่ติดดังมักก็ซื้อเอาแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่นกต่อต่อได้นั่นล่ะ
อืม
ซึ่งมันไปบางทีแล้วนะ
โอ้ตัวนี้ก็งามครับนี่ งามงาม
ก่อน ชิ้นส่วนเนี่ยออก
อันนั้นธรรมดาแค่นั้นลูกป่อนนี่นั่นที่ที่ติดตายอยู่นั่น
เสียงมากมากตายกันมันมาอยู่อาทิตย์เดียว
อืม นี่
คือบอกไว้ไว้แต่มัน
ข้างล่างก็มีอีกเด้ครับ
นั่นล่ะ
โอ้หลายครับ
ต่อได้แล้วเขากับ ป่า
พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับเส้นเสนาภูมิโพนทองเป็นลาดตัดผมนะครับอาจารย์กบอยู่นี่
คุ้มไปแต่ว่ามีลูกก็มันเลยไปละ
มีนก อ่าเขาใหญ่
เอา
ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเลือก
เกียร์ใส่กระปุกแดงสั่งแม่กินของมัน
อ่าเบิ่งเลือกชมกันมาคุย
อันเอาไว้ก็คนมันตายเนี่ยหัวหน้า
อ่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ
คันบ่ของป่า
เอาไว้
อาจารย์เพิ่นนะครับผม
หลังทางบ้านนะคนก็บ่ใครเที่ยวเลย
คือมันสิบ่กินเนี่ย
จากบ่ดินเด้
มัน ไม่ได้สองอย่างเลยข้าวเปียกกับวิเล็ด
เดี๋ยวให้
สะใส่น้ำกัน
เบิ่งนกก่อนครับ
โอ้น เนี่ยใส่เต็ม
โอ้แต่ก็เบิ่งยากอยู่ครับมัน
ของเขากับป้องกัน
ย้อนแสงเนี่ย
ลงไปฝุ่นป้องกันน้ำเขาบ่บกจังเม็ด
เขาต้องกดวิเล็ดนะ
มือวัดบ่มันเป็นน้ำปานตัว
นี่ข้างในร้านตัดผมนะครับเบิ่งบรรยากาศ แต่ว่านกเขานี่เต็มร้านนะครับผม นี่
กระต่าย
นกเขานี่เต็มร้านเลย
หาเดือนปัญหาแล้วเด้
อยู่นี่มีข้างหลังมีอีกด้วยครับข้างหลังมีอีก
ก้อนมาขังไว้ดิ นี่มันตายบางหัวนี่
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังมาคันเราออกมาเนี่ย
อืมนี่นะครับ
ดิ้นมาความดิ้นเป็นตะไน นกกัน ในแผ่นสารเนี่ย นั่นมาคันอยู่นั่น ถ้าว่าหัวมัน
โอ้นี่ครับนี่ครับเพิ่นว่าตัวเอกเพิ่นสิ คารมดีตัวนี้ครับ
มันเด็ด ทอดมัน เด็ดร้องในสามนกปลาอย่างเงี้ยมันเด็ด
อืม
เขาไปอยากเรื่องสองอย่าง
เอาเดี๋ยวสิพาไปคุยกับอาจารย์เพิ่นครับไปไปเบิ่งพะเนียด ส่งใหม่เพิ่น นะครับ
ทางเดียวไปว่าถึงปั๊บผมผมพยางว่า
นี่อาจารย์เซก็มาครับมื้อนี้มาอาจารย์กบ สวัสดีครับอาจารย์กบครับโอ้ยสวัสดีครับอาจารย์ นี่ มาเบิ่งพะเนียดอาจารย์เฮ็ดใหม่ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดพะเนียดใหม่ก็เลยมาเบิ่งอ่า ของใหม่นะครับผม
ของของแปลกของแปลก
เพื่อ อ่าของแปลกอาจารย์เฮ็ดมาเป็นทรงใด อ่าแนะนำกันนะบัดนี้ อ่า
ของค้อนบนนี่แหละครับ
ครับค้อนบนเนาะ มันแปลกก็บ่อนอื่นจังไดอาจารย์ เหมือนกันนะ
ทั้งสี่ภาค
มันแปลกจังไดเหมือนกันนะ
แปลกแล้วบ่เคยมีเดียว้
โอ
เดี๋ยวออกให้เบิ่ง
นี่นะครับ
แปลกแล้วบ่เคยมีแล้วพอเอ้ย
พะเนียดอยู่นี่นะครับอ่ารับเพชร อาจารย์เพิ่น อ่าอยากได้ทรงใดมาเลยครับนี่มาบอกอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้อ่าอยากได้ครับพะเนียด แบบใดทรงใดนะครับ อ่าแข็งแรงนะครับ เบิ่งจากการอ่าถักเหล็กแต่ละ อ่าตัวนะครับผมมาเอาอยู่นี่ไปใช้งานก็ถือว่าใช้ดีนะครับแข็งแรงทุกตัวนี่ นี่ เป็นแบบนี้เนาะ อ่าช่วงนี้ อ่าคือบ่อนอื่นบ่อาจารย์หรือว่าแปลกจังไดเอา
มันก็แปลกที่ว่าบ่เฮ็ด เฮ็ดกระโจมมือเขาเจ้า
เฮ็ดกระโจมบ่คือเขาเจ้า
แม่น
โอ
เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบเฮาเล่นทั่วไปอ่ะ
้ อืม
แบบไปเรียนทั่วไปอ่ะ
อัน มันดีจังได๋หั่นอันบ่คือหมู่มัน คิดว่ามันเป็นจังได
มันก็แปลกกว่ากันมันก็บ่ง่ายๆบ่บ่มักเฮ็ดตามคนแหม
โอ้
เออ
เราอยากหาสิ่งที่มันแปลกๆใหม่ๆ
แปลกไหมแปลกๆแม่นบ่อยากตาม
อ่า เพื่อ อ่ามันมี อ่าจุดที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
เออเออ
อ่าอืม
ให้มันมี สิ่งใหม่ๆจังซี่นะ
อ่า
กับวงการนกวงการหนูเฮาเนาะหัวหน้ามันไปตามแต่หมู่หลายมันก็บ่ไหว
แม่นแล้วครับอาจารย์ ดีครับดีดีดีเป็นการพัฒนาเนาะอาจารย์เนาะเรียนรู้
แม่นครับ
พัฒนาให้มันสิ่งที่ดีๆขึ้นในวงการ
คือให้มันมีตัวเลือกนะ
ครับผมเอาอาจารย์อันอันห่างผมเบิ่งกันนะบัดนี้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะมันทำงานจังไดระบบกลไก
นี่แหละ หาง่าย
นั่น
หาง่ายเป็นตะได
อืม
ครับ
นั่น โอ้ จังซี่นะครับนี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แข็งสปริงนี่แข็งแบบนี้นิด ย่อหัวควันไปซื้อข้อหัก
เออ เก็บรายละเอียดดีเลยครับนี่ มื้อนี้ก็สิออกอยู่แม่นบ่อาจารย์
ออกอยู่
โอ้สิไปลองทางไหนน้อมื้อนี้มันมัน นี่แหละครับเพิ่นสิเอาไปอ่าลองหลังจากเพิ่งเฮ็ด
เฮ็ดแล้วไม่เลยเดี๋ยวไปเจิม
แล้วใหม่ อ่า
อืม
เดี๋ยวให้
เยอะที่
เออเขาก็แล้วนี่
อาจารย์เพิ่นไปลองว่า
ว่าสิไปมาเศร้าเลยฝนมา
อาจจะออกมาจั่งใดนะครับผม
คนเล่นอยู่
บ่ว่าเศร้าเนี่ยว่าว่าสิไปออกแต่เศร้าฝนลิ้นใส่เลยบ่ได้ไปนัดกันเลยกับอาจารย์เพิ่น
อืม เอาตบกันนะอาจารย์เบิ่ง สปริงกันหน่อย เออ
สู้บ่ได้แล้วฮอดปีกนึงมัน
อ่าดีดีครับดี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 เอา
นอนหลับอยู่กับตื่น <laughs> เสด็จเสียงพะเนียดดัง
เดี๋ยว อาจารย์ไปลองสิมาถามข่าวอยู่ดอกหมานบ่หมาน
เออเป๊ะ
เป็นทรงใดนะครับเอาท่านใดสนใจนะครับนี่อยากสั่งพะเนียดนำอาจารย์กบ อยากได้แบบใดนะครับแล้วก็ อ่านกนะครับในสายพะเนียด ที่มีในค่ายก็แวะมาเบิ่งมาชมกัน
ตัวนี้ได้
อยู
อาทิตย์เดีย่ว
ที่ตั้งร้านนะครับเป็นร้านตัดผมเส้นเสรภูมิโพนทองอ่าก็อยู่
นี่ได้อยู่บ้าน
ชานเมืองนะครับชานเมือง
เขาอยู่นี่ได้ประมาณร้อยกว่า
อำเภอโพนทอง นะครับ
เออ
ถ้าวิ่งออกมาจากโพนทองจะอยู่ อ่าไปทางเสรภูมิจะอยู่ซ้ายมือนะครับอ่าห่างจากแยกไฟแดงอยู่ประมาณ
ไปนกไปเลยครับนกไป นกเก่าผมอยากใส่เขา
อ่ากิโลหนึ่งนะครับ
เขาที่บ้าน
ย่านเลย เนี่ยมันขึ้นมันตีออกไว้
อืม นะครับ บรรยากาศ
ไอ้ว่านี่โอ้ย เคยเห็นเขาตู้ว่ะ
อ่ามีหลายตัวนะครับ
เขาตู้เขาเนี่ย
อ่าเด็ดๆในค่ายนี่
เขาตู้ นี่พ่อแม่ว่าว่าเขาตู้เขาไงว่าเขาตู้ก็เลยอยากรู้ว่า เขาตู้ตัวนี้
นี่ อาจารย์เซก็มาเบิ่งน้ำครับมื้อนี้สิเลือกนกกับ
นี่ได้พร้อมกันก็ไป ได้ห่างกัน ห่างกันสี่หื่น ได้อันนั้นก็ได้นี่นั่นคน
เขาอิหยังก็บางหันว่าจังไดเขาตู้คือหยัง
เขาตู้ มันจีใหญ่กว่าเขาธรรมดา
เขาตู้มันสิใหญ่กว่าเขา
มันสิตัวใหญ่
อ่า
มันจีตัวใหญ่นั่นน่ะเขาตู้
มันสิตัวใหญ่
ใหญ่อีหลี
ห่วยเพิ่นว่านกเขาตู้ครับ
มันก็ได้สองอาทิตย์เขาเต็มพอดี
อ่าเป็นจังได นกเขาตู้ ป๊าดตัวตัวใหญ่คักแน่แท้อาจารย์
ใหญ่อีหลีห่วยปีหน้าบ่เบิ่งนะว่ามัน
เอาเอา เอาเอาลงมาใส่แสงแดดให้เบิ่งกันหน่อย
ปีหน้าที่ว่ามันสิเป็นว่าเป็นนกเขาหรือมันสิใหญ่สัตว์
อาจารย์ถ่ายบ่เห็น เออ
มันสิใหญ่กว่านี้เนาะ
อ่าพี่น้องมาเบิ่งนกเขา นกเขาเพิ่นว่านกเขาตู้นะครับเพราะว่า
ตู้ ใน
ลักษณะสิตัวใหญ่กว่านกเขาปกติ เป็นตัวจังไดมาเบิ่งพี่น้อง นกเขาตู้ คันเทียบกันแล้วกับตัวนี้นี่
เครื่องตัวเครื่องเหรอพ่อ
เครื่องต่อเครื่อง
อ่านว่าไปยัง
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อนนะอันนี้ครับนี่นี่เบิ่งตัวนี้ก่อน
เอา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 
นี่ตัวนี้ขนาดตัวซ้ำนี่
นี่นี่ปกตินี่
อ่าปกติเอามาเบิ่งนกเขาตู้ครับบัดนี้
เขาทั่วไปมันเข้าตู้บัตร
นกเขาตู้ โอ
คงเครื่องต้องเครื่อ้ง
ตัวบักใหญ่เลยครับบัด
เครื่องต้องเครื่องนะ
โอ
เพิ่ม้บ่เป็น
ปาดโธ่
ตื่น
อืมได้มาใส่ละอาจารย์ตัวนี้
แต่มันจะหวานคนละหวานทั้งบ้านหมดละ
เออโอ้คุณพร้อมตัวละงามพร้อม
สองอาทิตย์
โอ้ โอ้ชิด ปีก็ชิดดีอาจารย์
ระดับปีก็พอปวดแล้วญาติก็ยอดกักแต่ละปีโอ้ว่ามัน
โอ้งามงามงามอาจารย์ เฮ้ย คุณพร้อม
นี่แหละถ้าได้เลี้ยงนกมาเขาก็ได้นกเขาตู้ตัวนี้เลยตัวแรกในชีวิตื
อ ม
มากไกลสุด
แสดงว่านกเขาตู้นี่เราสังเกตก็คือถ้ามันตัวใหญ่ผิดปกตินี่
แม่นตะบอแต่แม่เอิ้นนกเขาตู้
โอ
ขัน้พูดทางคนเอิ้นนกเขาคุ้ย มันใหญ่
มันใหญ่
เบิ่งสนามปีกมันละดีพอ
อืมโอ้งามครับงามตัวนี้
อ้ามีดีนกตัวนี้
ทั้งใหญ่ทั้งยาว อัน
เป็นตาสู้
บาดนี้อันนกนี่มันสิบ่ย้านบ่อาจารย์เอาตัวใหญ่จังสิไปตัว
บ่บ่บ่
แม่นบ่
ใจอย่างเดียว
ฮะ
คือถ้าตัวน้อยมันก็บ่ย่านตัวใหญ่คือกันเห็นว่าอยู่ป่า
เออบ่เกี่ยวกันแม่นบ่
ดีบ่ดีตัวใหญ่ย่านตัวน้อยก็มี
อ
มันอยู่กับืใจมันเบิดล่ะนกเขา
ม มันเป็นจังซั่นติ
ใจดีบ่ซั่นล่ะ
อ่าตัวน้อยตัวใหญ่บ่เกี่ยว
บ่อยู่กับใจ
โอ้
ตัวสิเอาออกไปมื้อนี้แฮ่งทำเอ้ยทำหน่อยบักชิ้นนั้นไว้
เออ
เอาอีหลีเด้อมันบอกนี่
อ่า เอานี่นะครับท่านใดสนใจนะท่านใจสนใจนะครับก็แวะมาเยี่ยมยาม อ่าเบิ่งกับอาจารย์ กบนะครับอ่าเดี๋ยวเพิ่นสิไปเอานก ตัวที่เพิ่นสิออกต่อมื้อนี้นะครับ ให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง
นี่ตัวเสียวออกนี่
ว่าแตกต่างกันจังใด
ตัวนี้แห้งน้อยเสียวออกบ่ดีนี่เดี๋ยวไปแอบบ่เนี่ย
กับตัวเมื่อกี้ โอ้ตัวนี้หลอดๆได้อาจารย์
แห้งหนวดเนี่ย
นั่น
แห้งน้อยแต่ว่าดิ้นเป็นดิ้นเพิ่นเนี่ย
โอ
วิ่งอยู่ซื่อๆ
้ โอ้ดีดีอาจารย์ตัวนี้ไง ผมมักน้ำอยู่
แต่ว่าความมันนี่พอ
ครับ
โคตรแล้วความเพิ่นน่ะ
ผมมักน้ำเลยแหละตัวนี้
ความดีครับ
อืมครับ
นี่นก
นี่นะครับทรงแบบนี้นะครับ
ปลาบ้านหัวหน้าเสียนี่
ผมมัก
ให้แพทย์สาร
อืม
ถ้านกปลานี่ดิ้นทุกตัว
แต่ดินนะครับ
เรื่องสองปีก็ดิ้นแต่ว่าที่เฮ็ดดีความหวาน
โอ้ เอานะครับนี่ตัวหนึ่ง
นี่แหละเจ้าแอบออกแอบเลย
กับนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ที่ถือว่า อารมณ์เด็ดแล้วก็
โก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 ล่ะ
อ่า กับ มองแล้วผ่านครับตัวนี้แน่นอนเลยไปสนใจได้ครับนี่
เทิงหนุนเทิง หัดเทิงหนุน
อ่าแบ่งบ่อาจารย์นี่ฮะมีผู้สนใจนี่
กามาเบิ่งกันเอา
อ่ามาคุยกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ามามามาอ่า
มันแพงบ่เป็นดอกอยู่นี่
เออพี่น้องท่านใดอาจารย์ท่านใดนี่ยังบ่ท่านได้มีนกตัวนะครับ
คือพ่อเจ้าของอยากได้
อ่าตัวนี้ผมว่า ก็ถือว่า
ไปหาเขาอยากได้กับใจสิขาดที่ตัวก็ได้
ค่อนข้างจะหายาก อยู่เนี่ยนะครับส่ง อ่าจังสีนะครับ อ่า
แต่ว่านกตัวหลักกูมีมันขายเขาจะเอามาหยาดไปเบิดแล้วพี่ตัวนกแอบ
อ่า
นกปีกว่า
เอานี่นะครับอ่าบอกพิกัดไว้แล้วอ่าในคลิปอ่าส่วนอาจารย์ท่านใดสนใจแวะมาเยี่ยมยามถามเขาอาจารย์กบนี่แหละแบ่งเสมอว่าแต่พี่น้องมาหานะครับผมอ่าเอาขอบคุณ
โอ้มาหากัน
ขอบคุณนะอาจารย์
มาหากันก็ให้กันตัวครับ
ขอบคุณนะครับครับผมครับ